จ้าหวัดดีจ้ายายท่งสิพามาเฮ็ดหยังวะติ ยายท่งสิพามาอิหยังพี่น้อง มาเฮ็ดผักจ้ะ ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ยายท่งสิพามาไอ้เลือกผักสิคั้นส้มเนาะพี่น้องเนาะ อื้อ ที่ไปตัดมาน่ะจ้ะอยู่หลังบ้านนี่ สิคัดเอาใบไต่ไต่มันให้ไก่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิเอาตั้งแต่ยอดมันเนาะคั้นส้มเนาะ ตรงอ่อนๆมาจากคั้นส้มกินเจ้าของเนาะจ้ะ ขออภัยจากกล้องมันบ่ตรงเนาะ ตรงบ่เนาะจ้ะพี่น้อง ขออภัยเด้อจ้ะเด้อยายท่ง อะ <laughs> มื้อนี้มาเด็ดผักหน้าบ้านจ้ะ ผัก จะมาเลือกเลือกคัดเลือกใบไต่ไต่มันออก นี่จ้ะ นี่ เอาให้ไก่จ้ะ เจ้าของก็กินแต่แบบนี้มัน สวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้คั้นไปค้าไปขายดอกจ้ะก็คั้นกินเจ้าของ อืม เดี๋ยวเทใส่เสื่อไว้ก่อนพี่น้อง อ่ะ <laughs> ปูสาดแล้วล่ะจ้ะ คัดออก คัดละล้างเลยเพราะว่ายายท่งนี่ คั้นสดๆจ้ะ ล้างพึ่งสะเด็ดน้ำแล้วยายท่งก็คั้นเลยจ้ะพี่น้อง ผักก็บ่แก่ดอกจ้ะแต่โละใบไอ้ ฮองไต้เพิ่นให้ไก่ ไก่ก็กินดีอยู่จ้ะไก่ก็ไก่เจ้าของนะจ้ะเพราะเขาได้กินผักเนาะ นี่จ้ะ นี่ล่ะผักกาดโบราณสมัยโบราณหมู่เราเนาะผักกาดหญ้อเพิ่นว่า ผักกาดขาวหญ้อ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเอิ้นผักกาดหญ้อเพิ่นว่า จ้ะ แกะพอได้ล้างง่ายๆ ปลูกไว้หลังบ้านจ้า หน้าบ้านก็มีพี่น้อง ก็พอได้กินเนาะจ้ะเนาะยายท่งบ่ได้ปลูกค้าปลูกขายคือหมู่เพิ่นจ้ะ ปลูกพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จ้ะ นี่ค่ะ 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 เป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องคิดฮอดยายท่งบ่ ยายท่งคิดฮอดพี่น้องเด้อจ้ะเด้อ ก็ขอบคุณหลายๆจ้า พี่น้องลูกหลานเนาะที่เข้ามาติมาชมยายท่งจ้า บ่ว่าสิเป็นเพื่อนเพื่อน เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะ บ่ว่าสินอกหรือในประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายท่งเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ กดไลก์กดแชร์ กด Subscribe ปลูกสิ่งไข่ยายท่งผู้ละต้นให้เด้อจ้าเด้อ กิ้งๆจั่งซี้นำเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า